โอเคครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวยุโรปทุกทุกท่านกันด้วยนะ อันนี้นะครับผมผมมาสอนลงผ้าคลุมหรือปีกนั่นเองนะครับขั้นแรกครับคลิกลิงก์ข้างใต้ description เลยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ นะครับคลิกเข้าไปคำว่าดาวน์โหลดนะอัดปะ อัดอยู่เนาะแป๊บนึง โอเคอัดอยู่ โอเค อันนี้คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระนะครับใครที่ดูได้ก็ดูไปนะครับใครที่ดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูนะครับ ก็ โอเคติดนะ นี่ครับหลังจากกดดาวน์โหลดครับมาโหลดแป๊บเดียว นี่ครับจะได้ อะไรวะ นี่มันจะเป็นตัวนี้ครับ คือ ตอนแรกครับเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เราไปคำว่า LabyMod ครับ LabyMod นี่ฮะ เขียนไปเลยเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ตัวดาวน์โหลดมาให้นะครับดาวน์โหลดลิงก์เป็นไร โอเคเอาง่ายๆเดี๋ยวผมจะทิ้งเข้าไป พอไปโหลดครับจะได้ตัวนี้มา นี่ตอนนี้ฮะ ในอีก ตอนนี้ครับ ทั้งสองตัวเนี่ย LabyMod ที่ผมโหลดมาคือจะตัวเกมนะ LabyMod ผมรู้มันจะมันจะได้เฉพาะของ LabyMod นะ จากนั้นครับผม ก็ กด ดับเบิลคลิก LabyMod เนี่ยครับ ดับเบิลคลิก LabyMod นะ ถ้าใครสอนถ้าใครที่โหลด LabyMod ไม่เป็นเดี๋ยวผมสอนนะ เดี๋ยวสอนนะสำหรับคนที่โหลด LabyMod ไม่เป็น นี่ครับจะเป็นตอนนี้นี่ครับเห็นคำว่าดาวน์โหลดไหมครับคลิกดาวน์โหลดผมรู้ครับทุกคนครับคลิกดาวน์โหลดครับ มันจะพาเราไปอีกหน้าหนึ่งครับนี่ฮะฟรีดาวน์โหลดนะครับก็ดาวน์โหลดมาก็จากนั้นโหลดแป๊บเดียว นี่ครับพอโหลดเสร็จครับแล้วก็ดับเบิลคลิกเลย จะได้ตัว LabyMod แบบนี้มา แล้วกด next ครับ ตรงเนี้ย คุณผู้ชมครับชอบอะไรครับจะใส่อะไรก็ได้นะ เนี่ยก็มาอ่านสมมุติผมเอาแค่นี้กันก็กดนี้ไปต่อครับ พอกดต่อมันก็จะมี อะไรต่อนี่แหละจะเป็นรูปเล็กๆอ่ะมันจะโหลดอ่ะอะไรนั่นแหละ ตอนนี้ครับพอเราโหลดเสร็จครับมันตัวเกมเนี่ย ตัว LabyMod ตัวเนี้ยมันจะเข้าไปอยู่ในตัวเกมเราแล้ว อันนี้ผมใช้ ไอ ดี เถื่อนนะครับ คือลง LabyMod ไอ ดี เถื่อนก็ต้องใช้ ไอ ดี เถื่อนอยู่แล้ว คือมันได้ทั้ง ไอ ดี แท้ ไอ ดี เถื่อน แต่ผมลองทำให้ ไอ ดี เถื่อน ไอ ดี เถื่อนนะครับนี่ครับเข้ามาปั๊บครับใส่ชื่อผู้เล่นครับแล้วก็กด อะไรเนี่ย E อะไรก็ได้ครับบางคนก็ให้มาเลยเลยครับบางคนมันก็แถมมาให้เลยแบบเนี้ย นี่ บางคนก็เป็น LabyMod มาแบบนี้นะฮะ หรือว่าใครจะกดตรงนี้ฮะ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า LabyMod ครับนี่ LabyMod หนึ่งจุดแปดจุดเก้า กด Save แล้วก็กด Play พอเข้าไปในเกมหนึ่งรอบครับ เข้าไปในเกมแล้วใช่ไหม ก็กดออกเลย เข้าไปในเกมแล้วกดออกเลย เพื่อที่ทำให้ สามารถทำให้ตัวนี้สามารถเข้าไปได้นะ กดเข้าไปในเกมอ่ะ พอออก เข้าไปในเกมเสร็จ เอาง่ายๆ เข้าไปในเกมครับ แล้วกดคำว่าตัวกระบาดอะตัวกากบาท ตัวเนี้ย กดออกจากนั้นมันจะกลับมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปเรา ก็กดคำตัวที่ผมให้ดาวน์โหลด คือ LabyMod ตัวนี้ครับ ทุกคนใช้ของ หนึ่งจุดแปด ใช่เปล่านะครับ ผมบอกไปขอเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ ผมขอ หนึ่งจุดแปด อย่างเดียว คือ หนึ่งจุดแปด มันลื่นนะ คือหนึ่งใช้ดีด้วย หนึ่งจุดแปด นี่ครับ LabyMod สามหนึ่งแปด สามหนึ่ง หนึ่งจุดแปดจุดเก้า นะครับ ก็คือ LabyMod ตัวนี้ ตอนที่เราโหลดมาเป็น หนึ่งจุดแปดจุดเก้า ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเราใช้ตัวไหน เราก็มาสังเกตตรงนี้ฮะ เนี่ย LabyMod สามขีดหนึ่งจุดแปดจุดเก้า แต่อันนี้ไม่มีขีดครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ กดไปเลย นี่ครับ จากนั้นครับ กดโอเคครับ นับเลขในใจครับ หนึ่งถึงสิบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แค่นี้ครับ เข้าไปกดโอเค เข้าแล้ว กดดับเบิลคลิกที่ตัวใหม่ครับครับ อันนี้จะสอนแบบเข้ารายละเอียดรายละเอียดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็กด play ฮะ อันนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรครับ ตอนนี้ตัวเกมทุกคนอ้าวทำไมมันยังเป็นเหมือนเดิมติดปะเนี่ย ติดครับผม กด play ไปเลย มันจะเป็นแบบนี้แหละ เออ ไม่ต้องไปสนใจอะครับ มันเป็นของ LabyMod อยู่แหละ กด play ไปก่อน รอแป๊บหนึ่ง โอเค ทุกคนไม่ต้องแปลกใจทำไมผมผมใช้ Resource Pack เอ็ม ซี เสกสินครับผม นะผมใช้ Resource Pack ของ เอ็ม ซี เสกสิน นี่ครับเราจะเข้ามาแล้วครับ จอใหญ่เลยแล้วกัน นี่ครับ เห็นทุกคนเห็นคำว่านี่ไหมครับ นี่ Open ครับ กดครับ ตอนนั้นมันจะเป็นหน้านี้ฮะ แล้วก็กด LabyMod Setting นี่ครับ ตอนนี้ครับ ทุกคนงง เอ๊ะ กดตรงนี้แล้วมันก็เป็นเหมือนผมใช่เปล่า ตอนนี้สามารถยังไม่สามารถลง LabyMod ได้ เห็นตรงนี้ไหมครับ บางคนก็จะติดให้เลยนะครับ นะ บางคนจะจะติดให้เลยนะครับ แต่ถ้าบางคนยังไม่ ถ้าบางคนเป็นเหมือนผมนะครับ กดตรงนี้ นี่ครับ มันจะออกเกมนะครับ ออกเกมเลย นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ นะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ เสร็จเสร็จละ เสร็จสิ้น ก็เข้าเกมใหม่อีกรอบนะครับ รอมันโหลดเสร็จแล้วก็เข้าเกมใหม่อีกรอบ มันโหลดแป๊บเดียวฮะ กดนี่ฮะ กดนี่ฮะ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ให้ เป็น mod ผ้าคลุม สำหรับผ้าคลุมว่าเลือกผ้าคลุม ขอโทษที แป๊บหนึ่งครับเข้าเกมก่อน ลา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 วันนี้มาสอนชิวๆครับผม โอเค หลังจากนั้นครับ ลองกดไปที่ Open ครับ แล้วก็ LabyMod Setting นี่ครับ จะติดแล้ว เห็นปะ บางคนครับ ไม่ต้องกดตัวนี้ครับ บางคนก็ติดเลย บางคนก็แบบสมมุติติดตั้งอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เข้าเกมมาปั๊บ กด Open กด LabyMod Setting มันจะติดเลย บางคน บางคนที่ไม่ติดเห็นตรงนี้ไหมฮะ กดครับ แล้วมันจะเริ่มใหม่ แล้วก็เข้าเกมนะครับ มันจะติดทันที ทุกคน เอ่อ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูสักนิด แป๊บนึงตั้งหัวใหม่เข้าเกมดีๆดิไอ้คอมโง่ โอเค หลังจากเข้ามาครับ ก็อยู่ จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ทุกคนว่า เออ ไม่มีผ้าคลุมวะ โกหกปะเนี่ย ไม่ใช่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนใส่ปีกเลยแล้วกัน ผมจะสอนให้รายละเอียดเลย ลงมาให้มันคุ้มๆไปเลยนะครับ หลังจากนั้นครับ ให้เราไปที่หน้านี้ครับ อัดไป อัดอยู่ไง อัดอยู่เนาะ นี่ฮะ ให้เราไปหน้านี้ครับผม แล้วก็เลือกลายผ้าคลุมนะครับ ว่าคุณจะเอาผ้าคลุมไหน เอา เฮ้ย มีผ้าคลุมเพิ่มมาแล้วอ่ะ เมื่อกี้พวกนี้ยังไม่มี เอา LabyMod แล้วกันครับ ผ้าคลุม LabyMod กดคลิก กดคลิกเข้าไปที่ผ้าคลุมอ่ะ คลิก คลิกซ้ายนะ คลิกซ้าย นี่ครับ แล้วมันจะมีคำว่า ไอ ดี ครับผม ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี add อะไรเนี่ย ไม่ใช่ ไอ ดี คือลบอะไรนี่แหละฮะ คุณไม่ต้องไปสังเกตครับ คุณสังเกตตรงตรงด้านล่างครับ เนี่ยเป็นลายผ้าคลุมเนี่ยฮะ สังเกตคำนี้ฮะ คำที่ผมทำอยู่เนี่ย นี่ครับ ก๊อปมาให้หมดครับ ขอให้ถูก แล้วก็ไปที่ Open ครับ LabyMod Setting ครับ เลื่อนลงมา นี่ครับ จะมีรูปผ้าคลุมอ่ะ แล้วก็กดตั้งตั้งค่าครับผม แล้วก็กด Control บวกตัว V นะครับ Control บวกตัว V นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็กด เอ่อ คือเซฟอะ กดอะไรวะ อะไรนี่แหละเนี่ย ตัวต่อไปเนี่ยครับ มันเป็น E N T E R เนี่ย E N T E R เนี่ย เออ นั่นแหละ กดหนึ่งรอบครับ แล้วก็ออกครับ ตอนนี้ฮะ ใส่เข้าไปแล้ว ไม่ติดโกหกปะเนี่ย ครับ ไปที่ Open ครับ LabyMod Setting ครับ ก็ไปเปิดฮะ ตอนนี้มันออฟไลน์ เปิดเลย หน้าจอจะค้างไปหนึ่งวิครับ นี่ฮะ มาแล้วผ้าคลุมเห็นเปล่า นอแค่นี้เท่ากับทุกคนจะเห็นผ้าคลุม แต่พวกที่ลงตัวเนี้ยครับ พวกที่ลงแบบเนี่ยแบบเนี้ย จะเห็นจะเห็นเฉพาะนะ แต่พวกที่ยังไม่ได้ลงนะครับ หรือพวกที่ไม่ได้ใช้นะ จะไม่สามารถเห็นผ้าคลุมเราเองนะครับ นะแต่ไม่มีใครเห็นเราเลย นี่ครับ อ่า อันแรกนะครับ จะเป็นปีกนะครับ เป็นปีกมังกรนะ นี่ เป็นปีกมังกร สวยปะล่ะ นะครับจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ อันที่สองเป็นปีกของเทวดานะครับ นี่ตัวนี้สังเกตได้ อันที่สามเป็นดอกไม้ครับ ดอกไม้ข้างหูนะ สำหรับผู้หญิงนะ ใช่ปะใช่นะครับ ดอกไม้เหน็บอยู่ โอเค อันที่สี่แล้วใช่ไหม อันที่ห้าครับ จะเป็นหมวก หมวกมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งครับ นี่มาเป็นไงล่ะ หมวกกระต่ายนะเหมือนหมวกกระต่ายเลย อันที่ห้าครับ จะเป็นหูฟัง หูฟังแบบเนี้ย แต่จะเห็นเฉพาะเรานะ หูฟังพวกเนี้ย จะเห็นเฉพาะเรา คนอื่นไม่เห็นนะ ถึงจะลงอันนี้ก็ตามนะ ถึงจะลงอันเนี้ย คนอื่นก็ไม่เห็นอยู่ดี โอเค อันที่หกครับ ต่อไป เป็นรองเท้านะฮะ รองเท้าคุณหนูเลยสิทีเดียวนะ เป็นรองเท้าสีแดงนะครับผม ก็อันต่อไปครับ อันที่เจ็ดนะ อันที่เจ็ดนะครับ เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ มงกุฎอะ มงกุฎ อันนี้แหละ เนี่ย มงกุฎอะ เออ นั่นแหละ มงกุฎ แล้วก็ อันที่แปดครับ เป็นตัวขยายชื่อให้ชื่อมันสูงขึ้นนะ ชื่อคือให้ชื่อมันสูงขึ้นนะครับ เนี่ย อันนี้ชื่อต่ำ ชื่อสูงเนี่ย ต่ำสูง ต่อไปฮะ อันที่เก้า นี่จะเป็น เอ่อ ผ้าคลุมมัด เอ่อ คำว่า LabyMod อะ มัดอยู่บนหน้าผากนะครับ เอาง่ายๆ แขวนอยู่บนหน้าผากอะ เออ นั่นแหละ ดีกว่าจะภาษาอีสานนะครับ ต่อไปครับจะเป็น ไอ้ที่บอกไม่มีน่าจะมันแอดน่าจะยังไม่เติม อันนี้ก็จะเป็นหมวกมงกุฎนะครับ ก็มีขวาน โอ้โหเหี้ย อันนี้เสียว มีขวานสับหัวฮะ แล้วก็ขยายชื่ออีกแล้ว ต่อไปเป็นหมวกของแม่มดนะครับ ผมสวยดี แล้วก็มีหมวกคริสต์มาสนะครับ เป็นหมวกคริสตัลนั่นเอง แล้วก็ต่อไปจะเป็นดังของตัวตลกอ่ะ เออ ตัวที่มันแสดงมายากลอ่ะ อันนั้นแหละ ต่อไปก็จะเป็นเขากวางครับผม นี่ ต่อไปครับเป็นหนวดครับ คือสามารถแต่งตัวคอสเพย์เป็นซานต้าคลอสได้เลย นี่ครับ ต่อไปก็อันนี้ก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้ มันไม่เห็น อันนี้ก็เขาจะเป็นผ้าคลุมนะครับ คือเปิดปิดได้หมดนะ อันนี้สามารถ เนี่ยมีคำว่าชื่อแบบเนี้ยบนหัวที่ บี เอช บี ใช้อยู่ เนี่ยชื่อตรงนี้บนหัว ก็จะเห็นเฉพาะเรานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับ ไม่เข้าใจอะไร หรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะสอนอะไรก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้รอเลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีคลิปเด็ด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 โดนมาสอนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมนะฮะ ไปแล้ว บาย ไม่เข้าใจอะไรก็ถามนะ